วันนี้ก็ 29 พฤศจิกา 2563 ก็น่าจะเป็นปีที่ มีอะไรผ่าน เรื่องราวของเราทั้งคู่หลายอย่าง นะครับ แล้วก็จนมาถึงวันนี้ หลังจากนี้ก็ จะเป็นคู่ชีวิต ที่ดีที่สุด ให้ฝ้ายนะครับ
ส่วนฝ้ายก็ <laughs> จะดูแล ครอบครัวพี่ดลอย่างดีนะคะ ทั้งแม่แล้วก็พี่ตุ๊ก จะดูแลอย่างดี ค่ะ
นะคะกับฝ้ายนี่ก็คือที่เรารู้จักกันได้ก็เพราะว่าเรามาขายผลิตภัณฑ์ของนริศรานะคะ ซึ่งก็เป็นเพื่อนกันมาประมาณ 5 ปี เนาะยาวนานมากนะคะ ตั้งแต่ที่ ขายผลิตภัณฑ์มาด้วยกันนะคะสำหรับพี่ดลก็เป็นพี่ชายที่น่ารักนะคะ เวลาที่เรามีโอกาสได้ไปเที่ยวแบบนี้นะคะ พี่ดลก็จะคอยดูแล take care เพื่อนๆนะคะ ตลอดเลย เชื่อมั่นเลยค่ะว่าพี่ดลจะต้องดูแลฝ้ายนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนของแต้วได้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ยินดีด้วยมากๆนะคะ แล้วก็จะบอกว่ารักทั้งคู่มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
You always find me here.
วันนี้ก็เป็นตัวแทนของน้องดล นะครับ มาขออนุญาตขอฝ้าย เพราะว่าดลก็ คบและรักกันมา2 ปีแล้ว ดังนั้นวันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีนะครับ ผมก็ในฐานะเป็นพี่ และเป็นเถ้าแก่ของดลนะครับ ขออนุญาต นะครับ มาสู่ขอน้อง นะครับ
ยินดียกให้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
Old with you.
I'll
ยกให้แล้วนะ
ยกให้แล้ว
ดูแลกันเองดูแลกันเอง
รักฝ้ายนะ
The moon waits the night.
ฝ้ายจ๋าพี่ดนมาแล้วจ้าสามครั้งค่ะดังๆด้วยค่ะ
ฝ้ายจ๋าพี่ดนมาแล้วจ้า
Yeah, and I'll await the time when I look you in the eyes and
ก็อยาก จะ ให้คำมั่นสัญญาละกันนะครับ
oh, I'll
ว่าจะรักแล้วก็ดูแลน้องฝ้ายตลอดไปนะครับ
I do. I do, I do, I do, I do. I do, I do, I do. And I'll plant a garden in the summertime and pick you flowers in the rain or shine, just because I can. Oh, just because I can. Ooh, the moon awaits the night. Ooh, the sun awaits the day. And I'll await the time when I look you in the eyes and say, oh, I'll say I do. I do, I do, I do, I do. I do, I do, I do. Oh, through the calm and the wind, through thick and through thin, through the losses and wins. Oh, I do, I do, I do. Through rich and through poor. Oh, my heart is yours. Through sickness and health. Oh, I do, I do, I do. Ooh, the moon awaits the night. Ooh, the sun awaits the day. And I'll await the time when I look you in the eyes and say, oh, I'll say I do. I do, I do, I do, I do.
ขอบคุณทุกๆคนที่มาในวัน นี้
I do, I do, I do.
ขอบคุณพ่อกับแม่นะคะ ที่ให้กำเนิดฝ้ายมาให้ฝ้ายได้มีชีวิต และทำให้ฝ้ายได้พบกับผู้ชายคนนี้ <laughs> นะคะ ถึงแม้ว่าจะนานไปหน่อยกว่าจะได้เจอกันแต่ 31 ปี มันคุ้มค่ามากๆ <laughs>
ปรบมือหน่อยค่ะ ค่ะ เราได้
ก็ จะ
บรรยากาศน่ารัก
ดูแลพี่ดลนะคะ แล้วก็จะดูแลครอบครัวของพี่ดลแม่ลินดานะคะ แล้วก็พี่ตุ๊กนะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น ฝ้ายจะรักให้เหมือนกับคนที่อยู่ในครอบครัวของฝ้าย เพราะว่าวันนี้เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ฝ้ายรักทุกคนในครอบครัวของพี่ดลนะคะ แล้วก็ จะรักตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้ทั้งสองคนนะคะ วันนี้เป็นวันเริ่มต้นของชีวิตคู่นะคะ คือการเริ่มต้น เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้าเราจะเจออะไร แต่อยากให้สองคนคิดว่า ถ้าวันนั้นเราเจออุปสรรคหรือปัญหาให้นึกถึงวันนี้ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี มีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ยอ
ขอให้มีความสุขนะ